มาตามรอยเส้นทางทำบุญกับคุณครูสุรนันท์อุปแก้วด้วยกันนะครับ ศาลหลักเมืองจังหวัดกาญจนบุรี วัดเทวสังฆารามพระอารามหลวงหรือวัดเหนือ วัดชัยชุมพลชนะสงครามพระอารามหลวงหรือวัดใต้ วัดถ้ำเสือ วัดพุทธกาญจนมุนีหรือ วัดวังปลาหมู วัดเขาสูงแจ่มฟ้า วัดถ้ำเขาปูน วัดถ้ำเขาแหลม วัดถ้ำพุว่า วัดถ้ำคีรีธรรม วัดบ้านถ้ำ วัดเขาช่องพัฒนาราม อุทยานพระใหญ่ถ้ำเขาชะอาง วัดท่ามะขาม วัดเมตตาธรรมโพธิญาณ ถ้ำกระแส วัดวังขนายทายิการาม วัดสันติคีรีศรีบรมธาตุหรือวัดเขาดิน วัดลูกแก่ วัดตะคร้ำเอน วัดท่าน้ำตื้น ขอขอบพระคุณท่านที่ชมจนจบผู้จัดทำคาดหวังเป็นอย่างยิ่ง ที่จะได้ร่วมทำบุญกัน ขอให้ท่านจงโชคดีร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองสุขภาพแข็งแรงพบกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ